นี่นะคะเดี๋ยวยายขอตกแต่งก่อน ไป เดี๋ยวเอาตะกร้านี่แหละไปใส่ เอ่อ ดอกแค ยายจะไปเก็บดอกแคด้วย มาแกงส้ม ไป เดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ฝรั่งในบ้าน ยายไม่ได้เอา ไม้เสียบๆไปเด้อ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม มาตัดหน่อไม้ฝรั่งนะคะ วันนี้จะเอาหน่อไม้ฝรั่งไปส่ง เขาสั่งสองกิโล แล้วก็จะเอาต้นกล้าผักไปฝากเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ นี่มารดน้ำผักทิ้งไว้ นี่สวยไหมเพื่อนๆ คุ้มค่าที่ปล่อยทิ้งไว้ ดอกป๊อปปี้ น่าเสียดายตรงฟักแมวยายถอนทิ้งเนาะ โอ้ย นี่ แดดร้อน ยี่สิบเจ็ด องศานะคะวันนี้ จริงๆจะเก็บสตรอเบอรี่นะ วันนี้จะทันหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไป ไปเก็บ ไปตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน เตรียมพร้อมไว้ ทำกับข้าวให้พี่เหมือนกินเสร็จแล้วก็มาตัดเดี๋ยวมาตกแต่งเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยดูก่อน จะกินข้าวก่อนหรือว่าจะเอาไปให้เขาก่อน ขนาดไม่ได้รดน้ำเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ ฝนตกวันเดียว หญ้า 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 โอ้ย ครั้งต่อไปมาแหวกหญ้าตัดหน่อไม้ฝรั่งนะคะ <laughs> ว้าย ถึงหรือเปล่า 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 ไม่น่าจะถึงนะ มองไม่เห็นอีกแล้ว ไม่ถอนแล้วหญ้า เพราะว่าจะเลิกตัดละ ต้นมะเขือเทศ อันนี้ก็ต้นผักชีลาว เหมือนต้นหน่อไม้ฝรั่งเลย นี่เสร็จละ ยายจะขายอีกอาทิตย์หนึ่งที่เหลือ จะเก็บไว้เอง จะดอง จะดองไว้เนาะ อาทิตย์สุดท้ายยายจะเก็บไว้เอง จะดองไว้กินปีหน้า จริงๆวันนี้ต้องเก็บไข่เก็บสตรอเบอรี่นะแต่ว่าเดี๋ยวไปทำไอ้นี่เอาไปส่งเขาให้เรียบร้อยก่อน มามาดูต้นกล้าผัก จะดูดิไอ้นี่สวยๆเพื่อนๆแต่ก็ ไม่มีที่ปลูกแล้ว โอ้โห เอาไปฝาก ข้างบ้าน ว่าจะถาม วันก่อนให้พริกเขาก็บอกไม่มีที่ปลูกแล้วก็เลย ไม่ถามละ เขาปลูกเขาก็ปลูกแค่ ยังมากไม่เกินสองต้น ข้างบ้านยาย แต่อันนี้เขามีที่เยอะที่ยายไปส่งหน่อไม้ฝรั่งวันก่อนนะนะ กระหล่ำม่วงโอ้ยสวย อันนี้ก็ กระหล่ำปลี อันนี้ก็กระหล่ำดาว เอาแต่สวยๆไปให้เขาไม่สวยเก็บไว้ <laughs> อันนี้กระหล่ำหัวใจ ดึงมารากมันขาดเนี่ย แม่ยายจะ แช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวไปตกแต่ง หน่อไม้ฝรั่งเสร็จแล้วค่อยมาเอา แล้วตอนจะไปส่งค่อยมาเอา เสียดายนะเนี่ยแต่ไม่มีที่ปลูก ว้ายดูดิ ดูดิเพื่อนๆ สวยเนาะ ตัวเองปลูกยังไม่สวยเท่านี้เลยของยายปลูกไอ้ตอนเอาไปปลูกนะเพราะว่ามันยังมันยังเล็กอยู่เนาะ ยังต้นกล้าเล็กๆที่ยายเอาไปปลูก นี่นะคะเดี๋ยวยายขอตกแต่งก่อน มาไหนจะเอาโอ้ย เอาไปได้เยอะแค่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้นั่นค่อยใส่ถุงเอา ไอ้ ไอ้ หน่อไม้ฝรั่งอู้ เยอะแท้ โอ้นี่ถ้าซื้อเขาก็ หลายร้อยได้นี่ เสียดายแต่ไม่มีที่ปลูก ไม่มีที่ปลูกก็ต้องเอาไปให้เพื่อนปลูก ไป เดี๋ยวเอาตะกร้านี่แหละไปใส่ เอ่อ ดอกแค ยายจะไปเก็บดอกแคด้วย มาแกงส้ม น้ำแกงส้มวันนั้นยังเก็บไว้เลยเพื่อนๆ มันอร่อย <laughs> ไป เดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ฝรั่งในบ้าน ยายไม่ได้เอา ไม้เสียบๆไปเด้อ แล้วไม่ได้ถ่ายด้วยนะ อีกมือหนึ่งถือหน่อไม้ฝรั่ง อีกมือหนึ่งถือตะกร้า ไปได้ยายไปเอาหน่อไม้ฝรั่งก่อน ฝนตกเมื่อกี้เพื่อนๆเลย ดู ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ฝนตก ยายจะไปตั้งนานแล้วฝนตก ตกมานิดเดียวเอง ไม่พอเปียก นู่นพี่หมื่นไปให้อาหารกระตงกระต่ายเขา ไป แดดออกจ้าเลย เดี๋ยวมันจะตกมาอีก เดี๋ยวไปเอาไปส่งหน่อไม้ฝรั่งเขาก่อน โอ้ยนี่เพื่อนเห็นดอกไม้ ดอกไม้บ้านยายนั่นแหละ นี่ มันเริ่มบานแล้ว สวยเนาะ โอ้ หอมหอม ต่อไปมันก็จะเป็นมีลูกสีเหลือง แต่บางบางอย่างมันกินได้ อันนี้น่าจะกินไม่ได้นะ เขาไปทำแยม อันนี้แฟนยายปลูกนะคะ สวยเนาะ เพื่อนชวนดื่มกาแฟยายบอกว่าชะยายไม่ดื่ม เขาก็เลยให้ดื่มน้ำ <laughs> ก็ได้นั่งคุยกับเขาแป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าจะเอาไปไว้ให้แล้วก็จะกลับนะไอ้ดอกไม้ไอ้ไอ้นั่นนะ โอ้ยไม่ใช่ร่วงหมดแล้วบ่ ดอกแคยาย ว่าจะเอาแต่ต้นกล้าผักไว้ให้ก็จะกลับ ชวนยายไปนั่งอีกเวลาเขาดื่มกาแฟพอดี ตอนเย็นเขาจะดื่มไวน์อันนี้ประมาณบ่ายสามเขาดื่มกาแฟ เวลาเขาดื่มกาแฟ นี่ ยายจะเก็บไปไว้ไปแกงส้มในน้ำ น้ำแกงส้มยายยังเหลืออยู่แกงส้มแล้วก็แช่แข็งไว้ โอ้ยหอม โอ้ยมันเริ่มหมดแล้วเพื่อนๆเลย มันเริ่มบานหมดแล้ว มันเริ่มเหี่ยวหมดแล้วอ่ะนี่ เห็นไหม โอ้โอ ต้องหาเก็บ แม่ยายต้องหาเก็บก่อน แม่ยายขอเก็บก่อนนะ มันบานเกือบหมดแล้ว ต้องไปในร่มในร่มหน่อย เร็วเนาะดูดิ ว้าย เร็วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ ไม่ได้หรอกเพื่อนๆมันในนั้นหมดแล้ว มัน มันบานหมดแล้ว นี่ เด็ดเอายอดยอดนิดนึง ไปใส่น้ำแกงส้ม มันบานหมดแล้วเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆมันแก่หมดแล้ว ยายเด็ดเอาแต่ยอดยอดมันได้นิดเดียวไปใส่น้ำแกงส้ม ใส่ไปก็เหลือนิดเดียวเองเลย เนาะ อุตส่าห์ว่าจะเอาไปแกงแช่แข็งไว้ เอออดเลย เดินขึ้นเนินมันเพื่อนเลย <laughs> ได้ทิปมาสองยูโร สองกิโลสิบยูโรก็ให้มาสิบสอง ได้ทิปมา อ่า แปดเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบาท โอ้ย ได้มานิดเดียวเอง โอ้ยเหนื่อย ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน ดูแกะตรงนี้ แพะแพะ แค่ไม่กี่วันเองกินจนหมดเลย มันมีหลายตัวเนาะ <laughs> แม่ บ้านยายมีแค่สองตัวเอง อันนี้มีแค่ มีตั้งหลายตัว โอ้ย ลมเย็นสบายเพื่อนๆเลย อากาศกำลังดี อ่าไปถึงไหนถึงไหนก็ สู้บ้านเราไม่ได้ เฮ้ไม่มัน Schöne Grüße von Vollmer. Vollmer.
Danke.
Zum Kaffee trinken diesmal, nicht zum Wein trinken.
Kaffee trinken Kuchen, ne?
<laughs> Ja.
Kaffee.
Nee, nee. Plättchen, Plätt, Plättchen.
Und Kaffee.